สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุจินตนาดาวสุขค่ะ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองหกซอยสุนารายณ์อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้อายุอยู่ที่หกสิบสองปีค่ะ จากแรกๆที่มาที่นี่นะคะ น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบสามกิโลกรัมค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่หกสิบสามค่ะ
ค่าน้ำตาลในเลือดวัดล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
วัดล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้อยู่ที่แปดสิบแปดค่ะ มีค่ะ ก็คือมีความดันเบาหวานค่ะ แล้วก็ไขมันด้วยค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนี้นะคะ เราจะจะต้องกินยาก่อนอาหารสองเม็ด หลังอาหารอีกสามเม็ด ณ ปัจจุบันนี้ก็คือลดยาลงจากเคยกินก่อนอาหารก็ไม่ต้องกินละ แล้วหลังอาหารก็เหลือแค่ครึ่งเม็ดของเบาหวาน แล้วก็ความดันหนึ่งเม็ดค่ะ ไขมันก่อนนอนค่ะ รู้มาจากที่คลินิกชุมชนอบอุ่นมหาชัยค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้ป่วยที่นี่นะคะ เราก็ได้มาเข้ารักษา เพราะฉันเพิ่งย้ายมาจากปทุม คุณหมอต้อยก็แนะนำค่ะ ว่าสนใจกับการเรียนโรงเรียนหวานน้อยวิทยาไหมคะ เราก็สนใจคุณหมอก็แนะนำค่ะ อยู่ที่ หกจุดสาม ค่ะ ตอนเช้านะคะ ถ้าเราแบบว่าหิวมากเลยมาก ข้าวหนึ่งทัพพีเราตักก็เดินโดยที่เราไม่ต้องกดข้าวนะคะ หนึ่งทัพพีพอ แต่ว่าผักนี้ก็คือเราบางบางชนิดเรานับขาบางบางชนิดเราก็ไม่นับขาเราก็ต้ม แล้วก็กินกับน้ำพริก ไข่ต้มบ้าง แล้วก็จะมีบางวันถ้าเราคือหิวมากเลยมาก แล้วก็จะต้มเนื้อไก่หนึ่งชิ้นค่ะ โดยที่ไม่ให้มีไขมันเลย แล้วก็กินกินเข้าไปหนึ่งมื้อ คือคืออิ่มอ่ะ เพราะเราจะกินน้ำก่อนที่จะกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องดื่มเมื่อก่อนนี้ตื่นมาต้องกินกาแฟก่อนละ พอเรามาเรียนรู้ที่นี่มันมีน้ำตาลเยอะมาก แล้วก็เลยงดแล้วก็อดได้ด้วยค่ะ ก็คือเราได้เรียนรู้จากที่นี่โรงเรียนหวานน้อยวิทยา คุณหมอเขาแนะนำเขาสอนเราก็เรียนรู้เราก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเราคือคือเรากินยาเบาหวานมานานอ่ะเป็นสิบปีไม่เคยน้ำตาลลดขนาดนี้เลยค่ะ อยู่ที่นี่เขาเรียนรู้แล้วก็เออดีใจมันก็มีกำลังใจแก่ตัวเองไงคะ ก็เลยคิดว่าเรามาเรียนที่นี่ดีค่ะ อ๋อดีเยอะเลยค่ะตกใจตัวเองเหมือนกันว่าเป็นไปได้ไงจากน้ำหนัก เจ็ดสิบกว่าเหลืออยู่หกสิบกว่าเนี่ยค่ะทำให้เราสุขภาพดีจากเมื่อก่อนเคยเดินแล้วปวดแข้งปวดขาก็ก็ไม่มีละหลายโรคที่หายค่ะจากการเรียนรู้จากที่นี่ค่ะไปคุยกับคนอื่นได้เลยนะเมื่อก่อนคุณหมอจ่ายยาทีเราดูบินโอ้สองพันกว่าบาท เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองร้อยกว่าบาทบอกคุณหมอดีใจโอ้ทำไมยาเราลดขนาดนี้ ดีใจกับตัวเองมากเลยค่ะเราก็เสียแล้วเนาะเราออกงานมาทุกคนก็เราเป็นคนอ้วนไงเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็บอกดูแลตัวเองนะอย่าให้อ้วนมากกว่านี้นะเดี๋ยวจะเดินไปไหนไม่ไหนไม่ไหวนะอะไรก็โอเคเราก็พยายามดูแลแต่เราไม่รู้หลักวิธีไงว่าจะต้องทำยังไงแต่พอเราได้มาเรียนที่นี่เราก็รู้ละ การนับขาบเป็นยังไงกินอะไรได้กี่ขาบกี่ขาบค่ะ ก็คือความรู้นี้เราก็อยากจะแบบ ไปแบบเผยแพร่ให้คนอื่นเขาได้รู้เหมือนกับเราอะค่ะ ยากไหมสำหรับตัวเองอะตอนแรกคิดว่ายากแต่เราต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้กับการที่เราอะ เขาจะมี คิว อาร์ Code ให้เราจากคนทั่วไปอาจจะไม่รู้เพราะไม่ได้มาเรียนที่นี่แต่ถ้ามาเรียนเขาจะสอนให้รู้ว่าเรากินอะไรได้กี่ขาบวันหนึ่งได้กี่ขาบแต่ประชาชนทั่วไปเขาอาจจะยังไม่รู้เราก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับที่คุณหมอเขาแนะนำนะคะอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้น้องเขาลองสแกนเข้าไปดู เขาจะมีค่าของขาบอาหารแต่ละอย่างให้เราได้เรียนรู้ค่ะ สำหรับคนที่รัก รักษาสุขภาพตัวเองอยากให้ตัวเองดูดีนะคะเราลองมาสแกน คิว อาร์ Code ดูนะคะ ดิฉันอยากจะเชิญชวน ประชาชนทุกคนนะคะอยากให้มีสุขภาพดีเหมือนกับดิฉัน เราก็จะมารักษาสุขภาพกันโดยการออกกำลังกาย งดรสอาหารที่มีความหวานความมันลง นะคะแล้วเราจะได้สุขภาพดีไปด้วยกัน ค่ะถ้าใครไม่รู้แล้วก็สนใจที่จะมาเรียนรู้กับการนับขาบก็สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าขอคำแนะนำจากอสม.ทั่วไปที่เข้าไปได้นะคะ